สวัสดีค่ะ ทุ่งมนอินทรีย์ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิงในการที่เขารดน้ำให้พืช อ่าให้ผักหรือว่าให้ต้นไม้ต่างๆในช่วงฤดู เขาเอิ้นว่าเขาฤดูแล้งไปเนาะค่ะ เพราะว่า อันนี้ก็ฝนบ่ตกมาจักทีตั้งแต่นั้น อ่าตั้งแต่เอ่อเขาเอิ้นว่าแต่เก็บเกี่ยวไปแล้วเนาะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวสาวทุ่งมนก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าเขาให้น้ำ จั่งใดเนาะค่ะ อ่า พืช ต่างๆของเขาคือแบบ อ่าเขียวชอุ่มอยู่แบบคือแบบมันมันมันเบิ่งแล้วมีชีวิตชีวามันมันต่างกับที่อื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้มาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเขามีการดัดแปลงจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยเนาะค่ะ นี่นะคะที่ได้อ่า ที่ได้ยินเสียงอันอันเสียงเครื่องดังนี่เนาะค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องปั๊มน้ำเนาะค่ะ เนี่ย อ่า ที่เขาใส่สูบขึ้นมาจากสระเลยเนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวดิฉันจะพา พี่พาน้องไปเบิ่งเนาะค่ะ ในการที่เขาให้ รดน้ำจั่งใดเนาะค่ะ อันเขาก็จะใส่ท่อ เขาก็จะวางท่อเนาะค่ะ นี่ตอนแรกๆเลยก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ มันบ่ work เขาก็เลยมาเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ เขาก็จะมีการวางท่อเนาะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะ นี่ เขาก็จะมีการวางท่อยาวๆแบบแบบนี้แหละค่ะ ไปเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง ฝั่งอ่า เขาเอิ้นว่าอันคลองไส้ไก่เนาะค่ะพู้นพ่อบ้านเพิ่นอยู่พู้น เนาะค่ะ เพิ่นก็จะรดน้ำแล้วนี่ มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นหยุดเนาะค่ะ เพิ่นก็จะรดน้ำแล้ว นี่ซะ อัน คือแบบว่า ของเขานี่จะเขียวชอุ่มอยู่ตลอดเนาะค่ะ คือแบบ คือจั่งหน้า หน้าฝนจั่งซี้นะ นู่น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 เบิ่งซะพู้น เดี๋ยวจะอั่นพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะ โอ๊ย ไปทางใดน้อเนาะจะไปได้ <laughs> โอ๊ย โอ๊ย อะอะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งเขาเอิ้นว่าคลองไส้ไก่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อบ้าน
ครับ
<laughs> โอ้เสียงดังฟังชัดเลยเปิดกล้วยแหมคือบ่ตัดอันอัน ไอ้ปีมันออกแน่ล่ะพ่อบ้าน คือว่ามีมันบ่มีเวลาบ่จ้ะ นี่เด้อเขาดัด บ่หิว โอ้ยจะแม่นเนาะเบิ่งซะนี่ นี่ล่ะค่ะ ในการที่ เขาดัดแปลงจากที่ว่ารดน้ำแต่ก่อนนี่จะเป็นสายยางธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวนี้บ่ค่ะเบิ่งเขาดัดมาเฮ็ดแบบ อันรวดเร็วทันใจนะ เบิ่งจะเฮ็ดเป็นละอองแบบคือฝนตกก็ได้จังซี่นะสำหรับ
หญ้างัวนำ
อ่า มันก็รดน้ำให้หญ้าให้งัวพร้อมว่าซั่นว่าสำหรับ พืชบางตัวก็ต้องการที่แบบ อ่าเป็นที่แบบละอองคือฝนเนาะ นี่เบิ่งซะนี่แล้วก็สะเขาไอ้ ลากเฮ็ด ท่อ แล้วก็ใส่สายยาง เพื่อสายยางอีหยังนี่สายยางนั้นน้ำใสไอ้สายยางใสๆนี่จ้ะ
ใส่ยางน้ำทำนี่ละ
ตีมันมันเหมือนกับว่ามันยืดหยุ่นได้ต่างกันแม่นบ่จ้ะจากที่ว่ามันสามารถลาก
เขาก็ใส่ท่อ พี วี ซี ต่อเอา พี วี ซี มันถูกมันราคาถูก
อ๋อ อ๋อมันราคาถูกเออ
พี วี ซี มันงอบ่ได้
อ๋อไอ้ท่อไอ้ ไอ้ท่อยางตัวท่อไอ้อิหยังเขาเอิ้นจั่งใดก่อพ่อบ้าน ไอ้ตัวสีฟ้าๆนี่แหมมันบ่สามารถงอได้ก็เลยต้องเอาเป็นสายยางแบบ
พี วี ซี
เออ
พี วี ซี งอบ่ได้
เออ ตัวนั้นมันงอบ่ได้ตัวนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้งอได้พับได้หยังได้สะดวกสบาย เขาก็เลย เขาก็เลยแบบ ดัดแปลงเนาะโอ้ ชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยนี่เนาะ มื้อนี้มื้อนี้จะรดอ่าจะอันจะรดจักป่ามื้อนี้
รถเบิดนี่ละ หญ้ามันขึ้นงามๆ
อ๋อ อันละว่าอั่นจะรดหมดละเพราะว่าจะได้ให้หญ้าขึ้นงามๆจะได้เกี่ยวหญ้าให้ งัวแหน่ว่าซั่นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอันข้างๆกันว่ามันแล้งบ่แล้งส่ำใดเนาะจ้ะ เนี่ยเขาก็จะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเขาก็จะเป็นแบบลักษณะนี้แหละจ้ะ มันก็บ่มีหญ้ามีไม่มีหญ้ามีหยังที่ให้ ให้งัวให้ควายได้กินเนาะค่ะ เนี่ย แต่มันเดี๋ยวให้มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งหนึ่งก็จะเขียวจะอุ่มหญ้าเต็มก็จะตัดหญ้าตัดคาให้ งัวให้ควายได้กินเนาะค่ะ นี่ก็คืออันเขาเอิ้นว่าอันได้ อ่าเขาเอิ้นว่าได้ผลประโยชน์ทางอ้อมอีกเนาะเออ ได้ประโยชน์ได้หลายเออได้หลายอย่าง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพักไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยว จะ อ่าเขาเอิ้นอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังใดเนาะค่ะสำหรับนี้คลิปนี้ก็คงพักไว้แค่นี้เนาะค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ พ่อบ้านไปแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ